โอ้โห
มาร์คพอดีรถเป๊ะ
แล้วพี่เปิ้ลแม่งมาพอดีรถเลย
แม่งเกิดรถเกิดตรง mark เลยอะ
โอ้โหเป๊ะจริงๆว่ะ
ยังยังยังอีกนิดนึง
เอออีกนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป๊ะละ
อ่ะไปละ แต่พี่บอลเขายังอยู่ใช่ไหมเห็นเงียบกิ๊บเลย
<laughs>
เล่น TikTok อยู่
โอ้โหควบคู่เลยเหรอพี่ ควบคู่เลยเหรอโอ้โหสุดยอด
ทำอย่างเดียวมันว่างไป
มันมันง่ายไปไงแบบเล่นมือหนึ่งคุม
<laughs> อ๋อ ต้อง
ง่ายไป
ต้องมีต้องมีคอนเทนต์
มันกระจอกไป
โถ บอลลองเล่นบาริวแล้วไอ้แบร์มันแบริวหรือบาริววะ
เร็ว
เบอร์ริวเบอร์ริว
เออเออเบอร์ริวเนาะแบริวเนี่ยไอ้ที่มันกินหนอนปะ
มันแบบอยู่
อันนั้นแบกิว
อ๋อเออยิงไปมารู้สึกนิ่งกว่า เอ เค
ถ้าถ้าชินแล้วปืนอะไรก็นิ่ง
อย่างนี้นี่เอง
ทำไมชินอ่ะ
ถ้าไม่ชินก็คุมให้อยู่แล้วกันผมไม่อยู่คนหนึ่ง
ไปไหนอะ
ไปนอนเดียว
<laughs>
ห่วงแล้วไง
ยังอะแต่เบื่อ
กวนตีนขมับแม่ง
ใครทำ quest อะ
ไม่มีนะ
ตอนนี้เสียงระเบิดควัน
บอล
ไม่ใช่ฉันนะ
ไม่ฉันนะ
ไม่เชื่อหรอก
เชื่อสิ
คุณธนกรแน่นอนเลย มานิ่งๆอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้
เฮ้ย
โอ้ยใครจุดประทัด
ไปทำเฟซวะ
<laughs> ใครจุดประทัด
เออ
มีคนแอบทำ quest แบบเงียบ
มีใครเขาต้องเฟซเสียงดังด้วย
ๆนั่นสิแต่แถวเนี้ย มีแต่ปืนกลไม่มี snipe เลย
อย่าพูดเสียงดังเด็กเดี๋ยวมันตื่นมันคนแล้วแสดงว่ามันนอนอยู่
เออมันไม่มีจริงๆเลยจริงเจอแล้วเอาไปปั๊มน้ำมันกันแล้วกันไปเช็คก่อนว่าน้ำมันขึ้นราคาหรือเปล่า
น้ำมันขึ้นลา
เออ ไปคันนะครับพี่ตั้นดีกว่าคันพี่ตั้นดี
เฮ้ย airdrop airdrop ผู้แฟร์
เออว่ะ
ตรงตรงรถกำลังออกรถกำลังออกหนึ่งคันรถสปอร์ตข้างหน้าเตรียมบวกระวังยิงกันเองด้วยนะระวังยิงกันเองด้วยนะระวังยิงกันเองด้วยนะ
เตรียม
รถสปอร์ตอะมันออกซ้าย
เนี่ย
เอาเอาไว้ยิงกันเอง ยิงใครไปแล้วยิงยิงไอ้บอล
ยิงพี่บอล
พี่ยิงไอ้บอล
<laughs> คนเตือนยิงเอง
หัน จอด
บอก
จอดได้ป่ะไม่ได้อีก
ตายแล้ว
ยังไม่ได้ยีสนั่นเลย
แงคอน
เป็นคนพูดเองเลยนะ
ก็สะบัดสะบัดมาปุ๊บรถมันเลี้ยวใช่ไหมก็ถ้าล็อกตามเป้าไง พอหันมาปุ๊บไอ้บอลแม่งเจอเต็มๆเลย
เป็นคน
เจ็บพ่อ
เป็นคนพูดเองด้วยนะ
ก็เลย
ระวังยิงนะ
ระวังยิงกันเองด้วยนะระวังยิงกันเองด้วยนะ พูดไปทางการคำเลย
พูดเองแล้วก็ยิงเอง
ก็หันก็รถมันหันใช่ไหมก็หันเป้าตามปุ๊บ หันมาปุ๊บก็เจอเลย
จริงๆเมื่อกี้เราก็เกือบยิงโดนพี่บอลกับพี่เปิ้ลแล้วแต่เราหลบทัน เต็มหัวด้วยเมื่อกี้นี้
โดนเจาะยางเอา
เข้าใกล้กูไปกลัว
ต้องขับวนก่อน
มันจะรู้ว่ามีคนอยู่ในหมู่บ้าน
ให้ให้มันคิดว่ารถสปาวเหรอ
ใช่
อ๋อ
สปาไอ้ที่นี่ไหมที่แบบเวลาไปอาบน้ำอบไอน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อันนั้นมัน อะไรวะ
สปา
อ๋อไม่รู้จักว่ะเนี้ย
สารเลย สงสารธนกรเลย เต็มหัวเลยเมื่อกี้
พี่พี่บอลโดนมันยิงไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเปิ้ลเลย
พี่พี่ยิงพี่ยิง
แล้วโดนศัตรูยิง
พี่ยิง
ศัตรูยิง
ไม่คือพี่เปิ้ลยิงพี่บอลล้มแล้วมันก็ซ้ำศพพี่บอล <laughs> มันก็เลย
เออพี่แค่ยิงน็อกเอง
มันก็เลยกลายเป็นศัตรูยิง
พี่ไม่ถึงฆ่า
ไม่พี่บอลเขาไม่รู้ว่าใครยิงไงก
อ๋อ
็เนียนๆไปว่าโดนมันยิง
อ๋อ
อ๋อแล้วพี่เปิ้ลชื่อเปิ้ลหลาเลย
แดงเลยขึ้น
<laughs>
ตรงนี้ตัวหนึ่งวิ่งเข้าโกดัง
แดง
มา
ชาร์จโกดังง้างระเบิด
เดี๋ยวเป้าขึ้นหลังคาไปยิงดีกว่าวะ
ได้ขาแล้วพี่ที่ไม่มีของแต่ง
เจอเจอแม็กเอสอาร์พอดีเลย
โอ้โกดังมีกี่ตัวเห็นตัวเดียวเหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันชาร์จ มันปาระเบิดเข้าไปชาร์จ
เห็นแล้วเห็นแล้ว สองตัวสามตัวไกลไป
มีเก็บเสียงก็ยิงได้นะ
ไม่มีเก็บเสียงมีแต่ปล่อยเสียงอย่างเดียวเฮ้ยมีคนโดดร่มมีคนโดดร่มมีคนโดดร่มสองสามห้าสองสามห้าสองสามห้าเอ้ยมันมีชุด
นั่งนิ่ง กด
ghillie suit อยู่ตรงที่พี่ตั้น mark
ก็ mark น้ำเงินใคร mark มีอะไร
เออมีคนโดด
เดี๋ยวระวังไว้ จังหวะยิงเอารถนะ
อ๋อมันพอเห็นกำแพงทะลุมันมีกำแพงบังอยู่
วิ่งวิ่งวิ่งตัววิ่งตัววิ่ง
เมื่อกี้มันยิงตัวหนึ่งอยู่
ใต้เนินนี่เปล่าทะลุไปใต้เนินหลังบ้านนี่ไหม
ตัวเดียวเนาะเมื่อกี้มานี่ละมานี่ละ
เห็นตัวเดียวพี่
มาแล้ว วิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้าย
ระวังบนโกดังนะ
วงขยับ
โอ้ย
ไปไหมดันไหม
ได้นะเราเข้าไปหาที่ในวงก่อนดีกว่าไหม
ไปเด็กเข้าไปเด็กวิ่งออกมาแล้วเนี่ย
มันมีรถลงข้างหน้าเรานะพี่หนึ่งสามศูนย์สองตัวผมไม่ได้ดูนะผมดูหลังอยู่
มันขึ้นเขาอยู่นี่หว่าเอารถขึ้นเขาอยู่นี่หว่าลงละลงละลงละตัวเดียวตัวเดียวรถคันนั้นมีตัวเดียว
เหลือง
ระวังทิศอื่นๆด้วย
ล่างมีตัวเปล่า
อะไรวะยิงไม่โดนเลย
ตัวที่เรายิงหลังวงตรงนั้นมันหายไปไหนวะ
เออเจอแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตัวหนึ่งแอบอยู่หลังต้นไม้มีตัวหนึ่งอยู่นอกวงนี่หว่ายังไงมันต้องเข้ามา
มาน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หลังต้นไม้เลย
บอลบอลนี่นะบอล
มีสองตัวอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่เห็นแล้ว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 
เอา ตีหนึ่ง
กำลังบีบนี่หว่า
มาส้ม ออกซ้าย
ดูดูฝั่งโน้นนร่อนล่มมาเต็มเลยนน ดูฝั่งนี้บ้างเด้อยิงกันได้
ยิงไม่โดนเลยว่ะปืนมันไม่ดีหรือว่าเราเรากากวะเนี่ย
ปกติปกติ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้เอา
กัน
ไกล
ล่วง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 หนึ่ง
ถึงบอกไงว่าเราต้อง เหลือหนึ่งนาทีอะ
ไม่โดนเลยวะ ตายแล้วตายแล้ว แต่มีแต่ตัวเพื่อนมันยังอยู่
เอาเหอะ
ผมวิ่งแล้วเนี่ย
ขอให้มันไปยิงกันก่อนแล้วกัน
วิ่งตามผมมาเนินพอบังได้นิดนึงแต่มีรถซ้ายข้างหน้าอีกคันนึงหว่าเยอะ
ลองเนี้ยลองเนี้ยได้อยู่
ทางทางซ้ายมันมีตัวเดียวนะไอ้ทางซ้ายอ่ะบนเขาอ่ะ
ขวาดีวะเก็บขวา หรือจะเราจะมาเก็บขวาดีวะ
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
แต่ร่องเนี้ยเราอยู่ได้ร่องที่พี่
เออ
mark เนี่ย
ตรงม้าน้ำเงินอ่ะมีตัวเดียวพอเห็นพอดักขวาให้มาขับรถมาขับรถมาขับรถ
ซ้ายรถ
หาร่องอยู่หาเนินหลบบังตัวเอง
เพราะว่ามันขึ้นเนินนี้มาแน่เลย
โอ้ย ยิงดาวได้ดาวตัวหนึ่ง น้องตาย
ลองชาร์จดิอยู่หน้าดารันเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้าพี่ดารันเนี่ย
โอ้โห ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ต้นไม้เปล่าเลยเนี่ย เนินแล้ววะ
มาถอยมาถอยมาถอยมาคานลงมา
เออ ไม่มีที่ชุบแล้ว
เราจะโดนเราเราจะเข้ายากด้วยเพราะว่า
จังหวะนี้ช่วงมาก็ไม่มีของแล้ว
โอ้โห
ว่า
หัวหลุดต้องหาหมวกจากศพ
เหลือสามสิบสามวินะเติมยาแล้วต้องเตรียมเข้า
ได้
บ้านมาบ้านสองตัว
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ย
เทียบ
หืม
สามสี่ตัวเลยตรงบ้าน
วันนี้มันเกิดเจ๊ปิงนี่หว่า
เออ happy birthday to เจ๊ปิงยัง
นี่ happy birthday เจ๊ปิงแล้วแต่ไม่ได้ hap ในไลน์ hap ใน ไอ จี
แล้วก็บอกขอให้เปาเล่นเกมแล้วเจอแต่ปิงเยอะ
มันจะมีปิงอยู่สองแบบนะปิงที่เป็นสัตว์กับปิงที่เป็นเกม
ๆอ้าวเจ๊ปิงเป็นอะไรอ่ะ
เป็นคน
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เปายังไม่รู้จักพี่บอลก็ดีพอพี่บอลก็เป็นเทพแห่งมุกตลกใช่ไหมอย่างสีเหลือง
สีเขียว
ใครใครทำ quest มีคนทำ
อะไรวะ
quest อีกแล้วเหรอยังไม่เสร็จเหรอ เออไม่ใครเล่นเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะมีคนทำมันมี quest ให้ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะ
ได้ยินจากไหนอ่ะ
เนี่ย เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยอันเนี้ยชัวร์เลย อันเนี้ยคา <laughs> ต้องว่างขนาดไหนมายิงปืนเล่น
ก็ไม่ค่อยว่างนะ
พยายามทำตัวให้ว่างอยู่แล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
อันนี้เพลงสามช่า
อุ้ยมีคนยิงเปล่า
ใครไหนบอกพี่มาซิใครทำเปล่า ไม่เจอหมวกกันน็อกเลยเนี่ยหัวโล่งเลยนะ ขี่มอไซค์โดนตำรวจเรียกเลยเนี่ย
<laughs> ว้าวใครยิงอะไรเนี่ยมีนิวเคลียร์ลง
ไปได้เลยฮะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไป
บอลกลัวไอ้บอลกลัว
เข็ดแล้ว เข็ดอ่ะ
เห็นแล้ว
อย่าไปหยองดิพี่บอล
ไม่นะ
ตายด้วยน้ำมือตัวเองดีกว่า
ไปคนเดียวยิงคนอื่นไม่ได้นะปล่อยพวงมาลัยไม่ได้นะ
โอ้ไม่เป็นไรให้คนอื่นเขายิงก็ยังดีกว่า
<laughs>
พอพอตายด้วยน้ำมือเพื่อนแล้วเจ็บใจใช่ไหม ด้วยคนที่ไว้ใจ
โคตรไกลว่าแล้วมันต้องลงแถวๆน้ำเนี่ยเอาละทรยศอีกแล้วไอคนที่มันอยู่บนเขาฝั่งนู้นนะแปลว่าโชคดีนั่นนะจะมีใครไปก่อนฮะ
ไปตรงไป
ต้องบินหรือเปล่า
ข้างหลังเราข้างหลังข้างหลังเลี้ยวแล้ว ว้าวจังหวะยกยกมั่งก็ได้โอ้โห
เฮ้ ยทนแอบข้าง
จะคว่ำเมาส์ข้างหน้าเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เนี่ยแล้วเห็นแล้ว
เพื่อนมันเคาะแล้ว ข้างหน้าเรา
เห็นแล้วซ้ายขวาขวา
โดนเราโดน
รถหลังรถหลังรถตู้หลังรถตู้
เออแล้วโดนโดนได้
โอ้โห
โอ้โหรถระเบิดอีกเรียบร้อยตายหมดรถกระเด็นมาทับอีก
เรียบร้อย
นั่นแหละเห็นตารถไม่ใช่ของเรา
รออยู่นั่นนะเห็นมันนะเอียงรอแล้วนะ บอลกดน็อกก็ตัว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไงล่ะ ตนอย่างเดียว
เอารถระเบิดรถระเบิดใส่มันเปล่าวะ
<laughs>
โอ
ศพเก้ลื่อนเลย
พระอะไรเป็นพระ
อังลู
อะไรวะ
พระอะไรเป็นพระ
อะไรอ่ะ
แนวบินเหมือนเมื่อกี้เลย
พระศิวะ
โอ้โถ
สัตว์อะไรไม่มั่นใจในตนเอง
สัตว์อะไรอ่ะไม่มั่นใจในตัวเองสัตว์ป่า
ไม่ใช่
สัตว์อะไรวะ
หอย
ฮะทำไมอ่ะ
หอยเปล่าฮึ
โอ้
เข้ากระดังสองตัวแล้วเข้าลงสี่แยกสองตัว
อะไร
อยู่บ่อนะ
เอาละเอาละเฮ้ยเฮ้ยมันได้ปืนแล้วเฮ้ย
มันยิงพี่เนี่ย
เสียงตีอยู่ข้างหน้าเปาตัวนึงมันรู้ว่าเปาอยู่แล้วแล้วเปาก็รู้ว่ามันอยู่
ขอ
พี่
อ้าวเหรอพี่เหรอ
ขอให้ท่านโชคดี
บ้าน บ้านอยู่ข้างกันเนี่ย
ไม่พี่เสียงมันอยู่ข้างหน้าเปาพี่มันไกลมากๆด้วยไกลกว่าที่พี่เดินอะ
ขอให้ท่านโชคดี
แล้วมันอยู่ในของมันวะเนี่ยมันเดินอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
พี่เปิ้ลเขาก็บอกว่าพี่เปิ้ลไง
อ่าโอเคโอเคโดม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 มันปาระเบิดหยอกเข้ามาห้าเปาโดมหนึ่งแล้วก็ตรงเปาใกล้เปาหนึ่งตัวมีโดมตัวหนึ่งมันวิ่งฟาร์มอยู่สบายใจเฉิบเลยที่จริงให้ red dot กันบ้างเลย เฮ้ย บ้านบ้านที่เปาลงฟาร์มเลย
ถัดไปอีกบล็อกหนึ่งเหรอ
เออบ้านเหลืองๆเนี่ยโฮโลแม่งบังเปา
มองไม่เห็นเลย
ที่ล็อกกันเหรอ
โอ้โห เอ ยู จี เอ จี เชี่ยคมมาก ลูกซองลูกซองนี่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โดดมาเลยเข้าบ้านนี้ไปแล้วสองตัวโดดอยู่ระเบียงข้างบน
ต้องมา ไว้ไว้ไว้
โดดลงมา อีกตัวอ้อมหลัง ขึ้นหลังก็สังกะสีพี่บอลหลังพี่บอล สังกะสีหลังพี่บอลนะ
ทำเล่น
ยังเหลือตึกแดงอีกตัวหนึ่ง
แต่กลางใช่ไหม
ใช่ใช่มันโดดมาเมื่อกี้
แดงสามชั้น ตึกเนี้ยนะ
แดงสามชั้นใช่ใช่ใช่มันโดดลงมาอยู่ข้างล่างแหละ
ได้ยินละได้ยินละได้ยินละ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
สวยเก็บหมดตี้
ยังไม่ได้สักช็อตเลย
มีโฮชิ มี
เราก็เดี๋ยวเอาช็อตพี่ไปนี่แหละหมายถึงว่า
เออ
<laughs> เอาพวกพี่ยิงเนี่ย
เห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ได้ช็อตพี่ตั้นอยู่ช็อตหนึ่ง
ฮะได้ช็อตพี่เหรอ
เออช็อตพี่
ไม่รอว่ะ
<laughs>
เอาลง mark เลย
โดนหัวขึ้นมานี่เป็นเรื่องอีกเลย
อ๋อฟาร์มฟาร์มนี่ก่อนไหมสักหน่อยนึง
มีตัวมีตัวเห็นเปามันยิงเปาอยู่
เอามันลงไปข้างล่างนั่นน่ะ
มีตัวเหรอ
มีมันไม่ได้มีตัวตรงเปาพี่มันยิงไกลๆโอ้โห Beryl สองกระบอก double Beryl
เขาเรียกว่า double Beryl
ซ้ายซ้าย ขวาตรงนั้นมัน
เหมือนจะไม่มี
เออตรงนั้นตรงนั้นมีตัวบนหลังคาสองตัวเลยเป็นตี้เลย มาร์คน้ำเงินอยู่บนหลังคาหมดเลย
ทำไมยิงไม่ โดน
ที่ไปปรับบวกระยะเลนกล้องไว้หรือเปล่าใช่ที่ผมบอกรถสีม่วง ตรงนี้ตรงนี้
แต่ซ้ายอ่ะซ้าย
พุ่งโล่งมากเลยพี่
ใช่ซ้ายมันจะเล่นง่ายไง แต่ขวา
พี่ต้องไปพี่ต้องพุ่งไปพุ่งไปเนินเลยแหละ
ขวา
กินยาให้พร้อมเลยพอมีแก้วป๋องยาป๋องเดียว
มันก็น่าจะเข้าไปถึงเรา
บนหลังคาเหมือนย้ายกันไปแล้วอ่ะมีแค่ตัวในบ้านตรงมาร์กน้ำเงิน
มามามา
ไม่ก็น่าน่าจะไปเจอกันตรงตรง mark อะไร
ใช่น่าจะเนินเดียวกันมันเอาออกขวาไปละ
โอเคแล้วงั้นเราอยู่นี่แหละ กันดูซ้ายดูซ้ายเช็คซ้ายให้ดีก่อน
ทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนาตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
เช็คขวาไม่ใช่ไม่ใช่ซ้ายพูดผิดเช็คขวาขวาทุ่งนา
โล่งๆเลย มองไม่เห็นเลยว่ะ
โปรยควันไว้ ต่อต่อสโมกต่อสโมก โอ้ยดู เปาดึงหน่อย
เราอยู่ไหนวะนะเราอยู่ฝั่ง
ข้างบน
เดี๋ยวพี่เข้าล็อกให้
เออเรียบร้อยไอ้เปาดาว
ยัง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 
ต้องรีบหาร่อง
เอาปลาควันให้แล้ว
ปาสโมกให้
ปอปั๊มยาอยู่
เอาเอาปาให้เยอะเลย
เอาเมื่อกี้เป่าไม่ดาวเหรอ
ไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาว ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
เข้าได้เข้าก่อนเด้อ เข้าได้เข้าก่อนนะ
ก็ไม่ได้พี่ ดูเลือดเด็กหนัก
ระวัง
เปานอนอยู่
พอชุบพอชุบไม่ได้พอชุบไม่ได้
เอาปลาควันเอาปลาควัน
มันวิ่งเข้ามาทางนี้
มีควันเปล่าวะ
ปาให้ ปาให้ปาให้ปาให้
ปลาควันแล้วดึงปลาควันแล้วดึง ดึงเลยดึงเลย แล้ววิ่งเข้าเลยเสร็จวิ่งเข้าเลยนะ
อ่ะแล้วพี่บอลอ่ะ
ดึงเข้าไปดึงเข้าไปเข้าวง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  เข้าวงเข้าวงอย่าน็อก
ข้างหน้ามีตัว เจ็บอยู่เจ็บอยู่
โอ้ยยิงน็อกไม่ได้
ตรงมาส้มจบตรงมาส้มตรงมาส้มเลยเปล่า
มาร์คส้มมาร์คส้ม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ลงวงอะไรเล่นยากอีก วงมันบีบเข้ามาไล่เนินเราออกจากเนินเอง
อืม
มันดึงกันเป็นตี้เลยมาร์คส้ม มันมันแบกเพื่อนมันเข้าไปแล้ว เพื่อนหาที่
โอ้โห คมกริบ